สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Young Journey ครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันต่อเรื่องการต่อรองเงินเดือนนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจกันมากเลยแล้วเราเข้าใจว่าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลย
อืม
นะครับ ก็เลยวันนี้จะมีเทคนิคเพิ่มเติมครับ
แปด สิ่งที่คนมักผิดพลาดนะคะในการต่อรองเงินเดือน เพราะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของเทคนิคการต่อรองเงินเดือนไปแล้ว วันนี้เรามาคุยกันบ้างดีกว่าว่าส่วนใหญ่สิ่งที่หลายๆคนมักจะพลาดเนี่ยมีอะไรกันบ้างคะเอิร์ธ
อืมครับทิปแรกก็คือว่าห้ามพลาดที่เราจะต้องค้นหาข้อมูลหรือว่าทำ research เกี่ยวกับบริษัทนะครับเพราะว่าอันนี้สำคัญมากเลยถ้าเกิดว่าเราไม่ทำ research หรือเราไม่ค้นหาข้อมูลเนี่ยเราจะไม่รู้ว่า standard ของบริษัทที่เราได้รับงานเนี่ยหรือว่าตำแหน่งที่เราได้เนี่ยเงินเดือนอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสไปได้ตอนนี้
อืม อืมค่ะซึ่งจริงๆอย่างอันเนี้ยค่อนข้างสำคัญมากเลยเนาะเพราะว่าในหลายๆส่วนเนี่ยบางทีในแต่ละ industry เนี่ยก็จะมีโครงสร้างการให้ compensation หรือค่าตอบแทนเนี่ยแตกต่างกัน ถ้าเราทราบองค์ประกอบต่างๆแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถที่ทำให้เราเนี่ยเหมือนรู้มากขึ้นว่าเราจะต่อรองตรงไหนได้นะคะ
ข้อที่สองก็คือว่าการที่เราไม่ได้ของเพิ่มนะครับก็คือว่าไม่ได้ต่อรองเงินเดือนเลยนั่นเองเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละบริษัทเนี่ยเขาจะมี
อืม
range เงินเดือนที่เขากะเอาไว้ให้สำหรับแต่ละตำแหน่งอยู่แล้วแล้วเขาก็กะเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่าคนที่ได้รับงานเนี่ยอาจจะต่อรองดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่ได้ให้จำนวนเต็มหรือว่าจำนวนที่สูงที่สุดอยู่แล้วตั้งแต่แรกถ้าเกิดเราไม่ขอเนี่ยก็จะทำให้เราเสียโอกาสไปนั่นเอง
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าโดยเฉพาะใน culture คนไทยเนาะคนไทยส่วนใหญ่ก็จะมีความแบบขี้เกรงใจหรือว่าอะไรต่างๆ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนก็คือการต่อรองเงินเดือนเนี่ยเรามีแค่ช็อตเดียวเท่านั้น แล้วเงินเดือนนั้นเนี่ยมันจะอยู่กับเราตลอดไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยเราจะต้องกล้าที่จะขอเพิ่ม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยค่ะไอ้การที่จะขอเพิ่มเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับในส่วนของการที่เป็นข้ออื่นๆที่เราจะเล่าให้ฟังตามมาเพิ่มเติมด้วยค่ะข้อที่สามนะคะฝนต่อเลยซึ่งจริงๆอันนี้ก็จะลิงก์กับข้อที่แล้วแหละว่าเฮ้ยการที่เราไม่กล้าขอเพิ่มเนี่ยความผิดพลาดข้อที่สามที่มักจะเจอกันบ่อยก็คือการที่เราเนี่ยไม่รู้มูลค่าของตัวเราหรือว่า
ครับ
net worth ของตัวเราว่าเฮ้ยเราอ่ะมีค่าตัวเท่าไหร่หรือเราอ่ะควรจะได้เงินเท่าไหร่เป็นต้นซึ่งพอเราไม่รู้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่กล้าที่จะต่อรองหรือว่าขอเพิ่มคือเราต้องรู้ว่าค่าแรงที่เรามีเนี่ยคือเท่าไหร่เราคิดว่าเราเนี่ยควรจะได้เงินเดือนเนี่ยในเรทปริมาณเท่าไหร่กันแน่กับอีกอันนึงที่อาจจะต่อรองเพิ่มเติมจากวิดีโอที่แล้วก็คือที่อื่นให้ค่าแรงเราเท่าไหร่ซึ่งก็คือการได้ competing offer หรือว่า
อ่า อืม
offer ที่อื่นเนี่ยที่มาแข่งขันกันนั่นเองนะคะเพราะว่าตอนที่ผมเป็น
อืม
recruiter เนี่ยก็จะมีการต่อรองหลายแบบซึ่งบางคนเนี่ยค่ะเออก็จะต่อรองแบบว่ามากกว่านี้ได้ไหมคะอย่างเงี้ยก็จะยากมากเลยที่จะได้เงินเดือนเพิ่มเพราะว่าคุณไม่มี justification อะไรเลยแต่ถ้าเราเนี่ยต่อด้วยว่าเออพอดีว่าที่อื่นมีให้เท่านี้ค่ะพอดีโบนัสที่กำลังจะออกมีเท่านี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้ net worth ของตัวเราแล้วก็สามารถที่จะต่อรองได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
อืมครับผม
อ่ะมาข้อที่สี่ค่ะข้อที่สี่เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยไม่ทราบว่า benefit ของบริษัทเนี่ยมีอะไรบ้างจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละบริษัทอะค่ะเขาก็จะมี benefit ที่หลากหลายบางที่เนี่ยอาจจะมี
อืม
allowance หรือว่าค่าเดินทางค่า โอ ที ค่านู่นนี่นั่นเพิ่มเติมต่างๆ การที่เราไม่ทราบ benefits เนี่ยหรือว่าไม่รู้เรื่องของสวัสดิการของบริษัทเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยประเมินตัว offer ที่เราได้มาจากบริษัทเนี่ยผิดพลาดไป เพราะว่าอย่างบางบริษัทอะค่ะเขาไม่ได้ได้ให้เงินเดือนเยอะเนาะที่เมื่อเทียบกับคนอื่นในตลาด
อืม
แต่ด้วยสวัสดิการหรือ benefit ของเขาอะจริงๆมันคุ้มค่ากับคุณมากกว่ามากๆ ในขณะที่บางบริษัทเนี่ยเขาให้ cash คุณเยอะมาก แต่คุณเขาไม่ให้ benefit อะไรเลยอะตัวอย่างเช่นประกันสุขภาพหรืออะไรต่างๆเป็นต้น ซึ่งพอเราไปจ่ายเองเนี่ยมันเยอะกว่าที่อีกบริษัทหนึ่งที่เขาอะให้เงินเดือนน้อยกว่ามากๆ ดังนั้นข้อผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่มักจะพลาดเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยไม่ได้รู้
อืม
full benefit ของบริษัท แล้วก็ไม่ได้เปรียบเทียบใน benefit ของบริษัท เรามองแต่ cash อย่างเดียว ซึ่งอันเนี้ยมันทำให้การต่อรองเงินเดือนหรือว่าการเลือก offer ของเราเนี่ยอาจจะผิดพลาดไปได้
อืมครับผม
นะคะ อ่ะข้อที่ห้าค่ะเอิร์ธคืออะไรคะ
ข้อที่ ห้า ก็คือว่าอย่ามองข้ามวัฒนธรรมหรือว่า culture ของบริษัทที่เรากำลังต่อรองเงินเดือนด้วยนะครับ
อืม
อันเนี้ยสำคัญเพราะว่าการต่อรองเนี่ยเปอร์เซ็นต์มากน้อยแค่ไหนจะ
อืมยังไงบ้างอืม
aggressive หรือว่าจะต่อรองมากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับบริษัทนะครับตัวอย่างก็คือว่าสมมติเราต่อรองกับบริษัท
อืม
management consulting หรือว่าบริษัทใหญ่ๆที่เขามีโครงสร้างชัดเจนนะครับเราก็จะเข้าใจว่าเราเนี่ยอาจจะไม่สามารถต่อรองเวอร์เกินไปได้หรือว่าไม่เปอร์เซ็นต์สูงเกินไป
อืมเพราะอะไรคะทำไมต่อรองไม่ได้เออ
เพราะว่ามันมีขั้นบันไดของแต่ละตำแหน่งอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับในทางกลับกันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต่อรองกับบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพนะครับเราก็ซึ่งมันไม่ได้มี
เออ
structure ที่ค่อนข้าง
ค่ะ
fix หรือว่าเขาก็ยังอยู่ในช่วงก่อตั้งตัวเองเนี่ย
อืม
มันอาจจะมี flexibility มากขึ้นอย่างเช่นว่าเราอาจจะขอแบบขึ้นได้มากเรียกตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
ใหม่ได้หรือว่าขอเป็น stock เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือให้ให้เรามองด้วยว่าเราเนี่ยเข้าใจบริษัทว่าเขามี structure ที่ fix มากน้อยแค่ไหน นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เนี่ยที่มันทำให้ดูสมเหตุสมผล
ค่ะ อืมจริง
อืม ข้อที่หกก็คือว่าอย่าพูดเยอะเกินไปนะครับให้เราฟังให้มากๆอ่า
อ่ะคือยังไงคะเออคือยังไงคือยังไง
อ่าพูดเยอะเกินไปก็คือว่าบางทีเนี่ยเรารู้สึกตื่นเต้นหรือเรารู้สึกว่าแบบเราอยากได้อันนู้นอันนี้มันทำให้เป็นแบบเกี่ยวกับตัวเองแบบ all about you เนาะจริงๆแล้วเนี่ยเราให้เราฟังให้มากนะครับแล้วก็ให้มองจากมุมมองบริษัทหรือว่าบางทีเนี่ยนอกจากบริษัทเราเนี่ยคนคนที่เราต่อรองด้วยก็คืออาจจะเป็น
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอช อาร์ เป็น recruiter นะครับหรือว่าสำหรับบางคนเนี่ยต่อรองผ่าน
ค่ะ
headhunter หรือว่า recruiter ที่เป็นบริษัทแยกออกมาอีกทีหนึ่งเนี่ยก็ให้เราฟังให้เราถามคำถามให้เราเข้าใจ
ค่ะ อืม
position ว่าเขาเนี่ยมอง range ไว้ประมาณเท่าไหร่นะเพราะถ้าเกิดว่าเราพูดมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้มันเป็นการโฟกัสเกี่ยวกับ
ค่ะ อืม
candidate มากกว่าผลประโยชน์ของบริษัทเนาะหนึ่งสองก็คือว่ามันอาจจะทำให้เราเนี่ยเปิดเผยข้อมูล
อืม ค่ะ ค่ะ
มากเกินไปซึ่งในการต่อรองหรือว่าใน
อืม
negotiation นะครับเราไม่ควรจะเปิดเผยข้อมูลมากเกินจำเป็นอ่าครับ
อืมใช่ค่ะผมขอยกตัวอย่างให้ฟังละกันเป็นคอนกรีตว่ามีตัวอย่างอะไรบ้างนะคะคืออันเนี้ยต้องดูนะว่ามันมีสองส่วนในการพูดมากเกินไปหรือแชร์
อืม อืม
context ที่จำเป็นที่จะช่วยให้ recruiter เนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นผมขอส่วนแรกก่อนการพูดมากเกินไปเนี่ยตัวอย่างเจอบ่อยๆเลยตอนที่ผมเป็น recruiter คือ Candidate พูดถึงความรู้สึกของตัวเองในงานปัจจุบันมากเกินไปว่าแบบเอ้ยอยากจะออกค่ะไม่ไหวแล้วอะไรที่มันเป็น feeling หรืออะไรต่างๆของเราเนี่ยเราพูดได้เรา sincere ได้แต่เราต้องมีฟิลเตอร์ด้วยเพราะตอนที่ฝนถ้าเป็น recruiter เนี่ยถ้าฝนฟัง candidate แล้วฝนรู้สึกว่าเขา desperate หมายถึงว่าอยากได้งานนี้มากๆเพราะว่าแบบเหมือนอะไรก็ได้อะแบบฉันอยากออกแล้วไม่ไหวฝนก็จะรู้เลยว่า
อืม อืม
เธอยังไงก็เอาฉันแน่นอนไม่ว่าฉันจะให้เงินเดือนเธอเท่าไหร่ก็ตามไอ้เรื่องของการพูดเยอะไปก็เป็นส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็ห้ามที่จะไม่แชร์จนกระทั่งมันทำให้ recruiter ทำงานยากว่าอย่างเช่นบางทีเนี่ยเราอะอยากจะได้เงินเดือนเยอะๆแล้วเราจะต่อรองกับเขาแต่เราอะไม่ยอมที่จะแชร์เงินเดือนปัจจุบันของเราเลยเข้าใจในแง่ของ
อืม
privacy แต่บางทีบางบริษัทนะคะโดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆบางทีเนี่ยเขามีนโยบายจริงๆนะว่าถ้าคุณจะขอเงินเดือนเพิ่มได้อะเราจะต้องขอสลิปเงินเดือนปัจจุบันของคุณเพื่อที่จะมาพิสูจว่าปัจจุบันอะคุณได้ compensation เท่านี้จริงๆดังนั้นเนี่ยบางทีอะเราก็ต้องดูด้วยว่าอะไรอะที่มันจำเป็นในการที่เราอะจะแชร์เพื่อที่จะให้
อืม
recruiter ทำงานได้ง่ายขึ้นหรือถ้าเรามี competing offer อยู่ในแง่สมมติว่าเราอยากได้เงินเดือนเพิ่มแต่ว่ามีอีกที่อะเจาะอยู่แล้วต้องตัดสินใจในสองอาทิตย์เราไม่ควรจะเก็บงำไว้แล้วมาบอก recruiter วันสุดท้ายเพราะถึงจุดนั้นอะเขาไม่สามารถที่จะช่วยอะไรคุณได้แล้วเราจะต้องเหมือนบอกล่วงหน้านิดนึงว่าเอ้ยเอ่อ
อืม
by the way มี offer ที่อื่นอยู่นะคะไทม์ไลน์ประมาณนี้เพื่อจะช่วยให้เขาอะทำงานแล้วก็ขอเงินเดือนเราเพิ่มได้ง่ายขึ้นอ่ะข้อต่อไปค่ะ
แล้วข้อที่เจ็ดอย่า accept offer แรกนะครับหรือว่าอย่าตอบรับ
ค่ะ
offer แรกที่ได้มาเลย
อืม
ดูท่าทีนิดนึงขอเวลาในการคิดเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตอบรับเร็วเกินไปเนี่
อืม อืม
ยคล้ายๆที่ฝนบอกเมื่อกี้ก็คือว่าทาง recruiter หรือบริษัทที่จ้างเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเราเนี่ยเหมือนแบบอยากได้มากหรือว่าไม่มีทางเลือกอื่นรู้สึกว่าอ๋อมันก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องให้เขาเพิ่มนี่นะครับดังนั้นเนี่ยเราควรจะไม่ตอบรับทันทีนะครับแล้วก็ขอเวลาคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนทุกครั้ง
ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสถานการณ์ก็แตกต่างไปเนาะอยู่ที่ว่าเราเนี่ยมีอำนาจการต่อรองแม่แค่ไหนถ้าเราไม่ได้มีตัวเลือกมากแต่ offer ที่เราได้ดีมากๆเรารู้สึกว่ามันเหมาะสมแล้วเนี่ยเราก็ลองดูเท่าที่จำเป็นแต่อย่าให้มันแบบมากเกินไปจนกระทั่งกลายเป็นว่ามันทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสในงานนั้นทั้งหมดนะคะแล้วก็ทิปข้อสุดท้ายค่ะเออข้อที่แปดคือ
ข้อสุดท้ายคืออย่าพลาดในการมองระยะสั้นอย่างเดียวนะครับให้เรามองในระยะยาวด้วยเพราะว่าเวลาเรารับงานหรือว่ารับเงินเดือนเนี่ยเราจะต้องดูด้วยว่าเงินเดือนเนี้ยเราจะได้อยู่นานแค่ไหนนะครับหนึ่งปีสองปีเพราะว่าในแต่ละ
ค่ะ อืม
offer เนี่ยบางทีเราอาจจะรับน้อยกว่าในปีแรกหรือสองปีแรกแต่ถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสเติบโตสูง
ค่ะอืม ค่ะ
มีโอกาสได้คอมมิชชั่นหรือโบนัสมากขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็น offer ที่ดีก็ได้
ค่ะอืมจริง
นะครับหรือว่าถึงแม้ offer จะน้อยกว่าเนี่ยถ้าเกิดเรามองในระยะยาวว่าเนี่ยมันคือการลงทุนในตัวเองในการ
portfolio resume ของเราเนาะอืม
อ่า ใช่ในการสร้างเรซูเม่สร้าง ซี วี การเรียนรู้ skill ที่สำคัญที่มองระยะกลางและระยะยาวเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อ ซี วี แล้วก็ career ของเราเนี่ยมันก็อาจจะเป็น offer ที่คุ้มก็ได้ครับ
ใช่แล้วค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อย่าให้เอาเรื่องของตัวเงินมาเป็นตัวตั้งอย่างเดียวเพราะว่าใน career เนี่ยมันไม่ใช่งานเรื่องของปีสองปีเนาะแต่มันเป็นเรื่องของสิบ ยี่สิบปีเราเลือกอะไรที่เรามองว่าเอ้ยมันดีที่สุดไม่ใช่แค่กับเราในตอนนี้แต่ว่าดีที่สุดกับเราในอนาคตใน long term ด้วยนะคะ ก็วันนี้เนี่ยก็คือทั้งหมดที่นำมาเล่าให้ฟังกันในส่วนของ แปด ข้อผิดพลาดนะคะ ที่คนมักทำผิดในการต่อรองเงินเดือนนะคะ ก็วันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยังเจอนี่ เพื่อนที่ปรึกษา